คุณกำลังฟังตลาดวาย podcast ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รายการที่ทำให้คุณเข้าใจตลาดเข้าใจหุ้น แล้วก็พร้อมสำหรับการลงทุนในสัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับน้าแดงจรูญพันธ์วัฒนาวงศ์เหมือนเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะก็มาเร็วหน่อยนะครับ ขี้เกียจรอผลโควิด สิบเก้า แล้วนะ ผมก็เดาว่าวันนี้คงจะออกมาประมาณสักหนึ่งร้อยรายนะครับ บวกลบนะครับ ก็เข้าใจว่าเขาคงจะพยายามคุมตัวเลขประมาณนี้แหละนะครับ เดี๋ยวจะช็อกกันเกินไปนะครับ สำหรับวันนี้นะคุยกันสามเรื่องนะครับ เรื่องที่หนึ่งก็คือสรุปเรื่องราวในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็พฤติกรรมของดัชนี SET Index เนี่ยมันสะท้อนออกมาในลักษณะไหนนะครับ ก็แย้มๆให้ฟังว่ามันก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วก็ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะเกิดอะไรกันขึ้นบ้างนะครับ แล้วก็เราจะได้เตรียมตัวสำหรับสัปดาห์หน้ากันนะครับ ซึ่งอาจจะบอกว่าเซตเนี่ยปิดค่อนข้างสวยนะครับในเมื่อวันศุกร์แต่ว่าอาจจะต้องบอกว่าค่อนข้างยากมากนะในสัปดาห์หน้านะครับ ในสัปดาห์ที่ สิบสาม นะครับของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ จนถึง ยี่สิบแปด มีนาเนี่ยก็เซตนะครับจริงๆถ้าเกิดเราเทียบกับเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบ นะนะครับตอนนั้นปิดอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด จุดนะครับแล้วก็วันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะวันที่ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยปิดอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กลมๆนะครับก็ถ้ามองศุกร์ที่แล้วกับศุกร์นี้เทียบกันนะก็ถือว่าอาจจะดูไม่ค่อยสวยนะคือเซ็ตนะปิดลบไป สองเปอร์เซ็นต์ นะครับดูแย่ๆซึมๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดดูเป็นรายวันเนี่ยจะถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับคราวนี้วีคนี้เนี่ยนะครับอย่างที่บอกคือมันเป็นวีคที่ค่อนข้างดีนะครับมีอยู่สี่ประเด็นนะครับประเด็นที่หนึ่งคือในภาพของกราฟนะครับก็พูดง่ายๆว่าวันจันทร์เนี่ยมันเป็นวันที่ตลาดเปิดกระโดดลงมานะครับอตอนนั้นนะครับ โดดลงมาที่ หนึ่งพัน กับ สี่สิบห้า จุดนะครับแต่ว่าพอดูดีๆปุ๊บเนี่ยสังเกตดูนะวันอังคารพุธพฤหัสแล้วก็ศุกร์นะครับจุดต่ำสุดของแต่ละวันน่ะนะครับมันยกขึ้นสี่วันติดเลยนะครับภาษาเทคนิคเขาเรียกว่ายกโลขึ้นสี่วันติดนะครับแล้วก็ไปปิดที่แนวต้านสั้นๆสำคัญก็คือวันที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย จุดนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆจำ episode ได้เมื่อวันพุธกับพฤหัสนะผมจะบอกว่าเซตเนี่ยนะขึ้นไป test หนึ่งพันหนึ่งร้อยสอง ครั้งแล้วนะครับนายกตู่ออกมาสองรอบก็ test สองรอบนะครับพุธพฤหัสแล้วก็ไม่ผ่านนะครับสุดท้ายวันศุกร์ test อีกรอบนึงนะครับคราวนี้ก็ปิดที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เลยนะครับก็เรียกว่าเซตก็ถือว่ามีความพยายามนะครับที่จะผ่านให้ได้นะครับถ้าดูเป็นกราฟจะถือว่าค่อนข้างโอเคนะคือถ้าเป็นในเชิงเทคนิคเขาเรียกว่าเซตเนี่ยพยายามสร้างเทรนด์นะครับคือยก low ติดต่อกันไปเรื่อยๆซึ่งอันเนี้ยมันถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับการเล่นในสายเทคนิคนะครับ ประเด็นที่สองในฝั่งของปัจจัยพื้นฐานนะครับจริงๆสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเรามีแต่ข่าวร้ายเนี่ยนะครับในประเทศเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับแต่สิ่งที่สังเกตได้ก็คือว่าดัชนี SET Index เนี่ยยืนได้นะครับยืนได้ไม่พอรับได้แถมซึมขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับย้อนกลับไปดูนะครับแท่งเทียนของวันศุกร์ที่สิบสามมีนานะครับซึ่งผมมาใช้เป็นกรอบในการเก็งกำไรในรอบนี้นะกรอบล่างอยู่ที่เก้าร้อยหกสิบเก้านะครับกรอบบนอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ นะครับที่ใช้กรอบเนี่ยนะครับเพราะเรามองว่าตัวไอ้แท่งเทียนตัวนี้นะครับมันเป็นแท่งเทียนที่สะท้อนนะครับ expectation ก็คือความคาดหวังความคาดหมายของสถานการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นในประเทศไทยได้แล้วนะครับ ถามว่าแท่งเทียนตัวนี้มันสะท้อนอะไรไปบ้างนะครับตัวอย่างนะอันที่หนึ่งคือมันก็สะท้อนไปแล้วแหละนะครับว่าการแพร่ระบาดของเราเนี่ยมันมันเข้าระยะสามไปแล้วนะครับมันสะท้อนไปว่ายังไงก็ต้องเกิดพระราชกำหนดนะสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับมันสะท้อนไปแล้วว่ายังไงก็ต้องมีการล็อกดาวน์นะครับยังไงมาตรการสาธารณสุขมันจะต้องเข้มข้นขึ้นนะครับซึ่งมันก็เกิดขึ้นจริงๆนะครับพรกฉุกเฉินก็ประกาศใช้เมื่อวันที่ยี่สิบหกมีนาคมที่ผ่านมานะครับแล้วมันก็เป็นการสะท้อนว่าการติดเชื้อเนี่ยระดับหนึ่งร้อยคนบวกลบมันคงจะเกิดอยู่แล้วนะครับอีกอันนึงนะครับที่มันสะท้อนคือมันก็สะท้อนว่าถ้าเป็นสถานการณ์แบบนี้นะนโยบายมันมาแน่ๆนะครับซึ่งเราก็เห็นเหมือนกันใช่ไหมครับนโยบายด้านการเงินนะครับแบงก์ชาติประกาศนะฮะลดดอกเบี้ยฉุกเฉินไปแล้วเมื่อวันศุกร์ที่ยี่สิบนะครับกระทรวงการคลังนะครับก็ออกมาตรการนะครับช่วยเหลือโควิดในระยะที่สองเมื่อวันอังคารไปเรียบร้อยแล้วก็แจกเงินกันไปบลาบลาบลานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับข่าวในเชิงลบเข้ามาเต็มตลาดแต่มันสะท้อนอยู่ในราคาดัชนีไปหมดละนะครับเราก็เลยเห็นตัวของดัชนีเนี่ยมันไม่ได้เซมากแถมยังซึมขึ้นอีกด้วยนะครับ ประเด็นที่สามนะครับในแง่ของ Momentum Fund Flow นะครับก็เริ่มมีแสงสว่างนะครับหลังจากนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเราเห็นผู้กองคือนักลงทุนสถาบันเนี่ยนะครับเน็ตซื้อสุทธินะครับ หนึ่งหมื่นหกร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาทนะครับส่วนนักลงทุนต่างชาติแม้ว่าจะขายสุทธินะทั้งสัปดาห์เนี่ย แปดพัน ล้านบาทนะครับแต่ว่าดูดีๆเนี่ยวันศุกร์ถือว่าใช้ได้นะครับวันศุกร์เนี่ยต่างชาติเนี่ยกลับมาซื้อแล้วนะครับสองร้อยสามสิบสอง ล้านบาทซึ่งเป็นการซื้อครั้งแรกในรอบ สิบเจ็ด วันทำการเลย ซึ่งแม้ว่านะครับเหตุผลของกองทุนไทยนะครับผมว่าหลักๆอย่างที่คุยกันตอนวันพุธพฤหัสอาการมันเป็นลักษณะของการจะทำ Windows Dressing เลยนะครับหลังจากเราเห็นหุ้นใหญ่ๆโซนล่างนะครับดึงมาเล่นนะครับแม้ว่าเรื่องของปัจจัยพื้นฐานมันไม่ดีนะครับหุ้นกลางๆดึงขึ้นมาเล่นนะครับแม้ว่าข่าวในเชิงลบยังคงกระแทกไปที่ธุรกิจนะครับเพราะฉะนั้นสังเกตดูคือการขึ้นมาของหุ้นโซนล่างเนี่ยนะครับในช่วงของปลายไตรมาสเนี่ยมันก็เลยต้องการต้องกาหัวนะว่ามันเป็นเรื่องของการทำ Windows Dressing นะครับแต่ก็โอเคล่ะนะครับ Windows ก็ Windows แหละแต่อย่างน้อย Fund Flow มันมันไล่ขึ้นมาได้มันก็ช่วยช่วยช่วยเราได้ประมาณหนึ่งแล้วก็เห็นต่างชาติกลับมาซื้อเป็นครั้งแรกนะครับ ส่วนประเด็นที่สี่นะครับประเด็นสุดท้ายในสัปดาห์ที่ผ่านมานะจริงๆในเรื่องของต่างประเทศนะครับมันมีทั้งเรื่องบวกแล้วก็เรื่องลบนะนะครับแต่เพื่อนๆสังเกตไหมนักลงทุนน่ะ สนใจคือเลือกที่จะเอาเรื่องบวกๆอ่ะมาใช้ในการลงทุนนะครับเรื่องบวกๆในสัปดาห์ที่ผ่านมามีอะไรบ้างนะครับก็คือรัฐบาลนะฮะทุกประเทศเลยแล้วก็ธนาคารกลางทุกๆประเทศเนี่ยก็เรียกว่าออกมาตรการมาช่วยนะครับเยียวยาช่วยเศรษฐกิจกันเต็มรูปแบบเลยนะครับแล้วที่แรงที่สุดเนี่ยก็จะเป็นตัวของสหรัฐอเมริกานะครับก็เรียกว่าออกตัวของมาตรการการคลังนะครับสองล้านล้านเหรียญสหรัฐนะครับอัดเข้ามาแล้วนะครับอันที่สองก็คือตัวของธนาคารกลางสหรัฐเองนะครับก็ออก คิว อี แบบ unlimit เลยนะครับชีวิตเกินร้อยนะครับแล้วก็ที่อเมริกาเองก็มีการล็อกดาวน์นะครับตัวเมืองนะครับตัวประเทศนะการเดินทางต่างๆไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเห็นว่าเรื่องบวกๆเนี่ยมาเต็มๆเลยทางด้านของนโยบายการคลังนะครับนโยบายการเงินนะครับรวมถึงมาตรการทางด้านสาธารณสุขนะครับในขณะที่นะครับในเชิงลบเองเนี่ยแม้ว่าตัวเลขนะครับผู้ตกงานของสหรัฐอเมริกาที่รายงานออกมาเนี่ยจาก สองแสนแปดหมื่น ขึ้นมาเป็นสามล้านสองภายในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยก็เป็นเรื่องที่รุนแรงมากนะครับแต่ตลาด no care ไม่สนใจเพราะเขาบอกว่าเขาคาดว่าอาจจะมีผู้มาขอรับสวัสดิการครั้งแรกเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสี่ ล้านคนนะครับแต่มันออกมา สามจุดสอง ล้านน่ะเขาก็บอกว่าเออมันก็อยู่ในกรอบที่เขามองไว้มัน investor เมืองนอกก็เลยเลือกเฉพาะเอาเรื่องบวกๆเอามาใช้ในการลงทุนนะครับแล้วอีกเรื่องอีกบวกๆนึงที่น่าสนใจก็คือว่าหลังจากการประชุม จี ยี่สิบ แบบอ่าแบบว่าทางโทรศัพท์นะครับปรากฏว่าประธานาธิบดีทรัมป์แล้วก็คุณสีเจี้ยนผิงเนี่ยก็มีการคุยสายตรงคุยกันทวิภาคีเลยนะครับแล้วก็มีสัญญาณออกมาว่าจะต้องพยายามนะครับลดทิฐิกันลงมาช่วยกันจับมือผ่านวิกฤตของโคโรนา สิบเก้า ให้ได้นะครับเพราะเขามองว่ามันเป็น common enemy แล้วนะครับเป็นปัญหาเป็นศัตรูคนเดียวกันที่เราจะต้องช่วยกันนะครับก็อย่างน้อยก็ มีแสงสว่างนะครับให้กับโลกของเรานะครับ ส่วนประเด็นลบนะครับที่ตลาดอเมริกาพยายามจะปิดตาข้างหนึ่งแล้วก็ไม่เอามาใช้นะครับก็คือเรื่องของผู้ติดเชื้อที่สหรัฐอเมริกานะครับสัปดาห์ที่ผ่านมานะผู้ติดเชื้อที่อเมริกาก็เรียกว่าสะสมนะแซงหน้าประเทศจีนไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นเจ้าโรคไปเรียบร้อยนะครับโดยล่าสุดนะครับคือ ตอนตอนต้นสัปดาห์เนี่ยครับผู้ติดเชื้อรายวันน่ะมันจะขึ้นมาประมาณสักวันละ หนึ่งหมื่น คนนะครับแล้วเพื่อนๆรู้ไหมตัวเลขเพิ่งออกมาเมื่อสักครู่ผมเข้าไปดูนะครับตัวเลขของวันเสาร์เนี่ยสรุปออกมาผู้ติดเชื้ออเมริกาเพิ่มขึ้นกี่รายรู้ไหมฮะเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง คนนะครับจากเฉลี่ยวันละ หนึ่งหมื่น นะกลายเป็นวันเสาร์เนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพัน ละนะครับยอดสะสมเนี่ยทะลุไป หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด รายนะครับแล้วก็มีผู้ที่เสียชีวิตแล้วถึง สอง พันสองร้อยสิบเอ็ด รายนะครับเขาบอกว่าที่หนักที่สุดก็คือที่นิวยอร์กนะครับที่นิวยอร์กตอนนี้เนี่ยมีคนติดเชื้อถึง ห้าหมื่น กว่ารายแล้วนะครับเรียกว่าเกือบเกือบครึ่งของสหรัฐอยู่ที่นิวยอร์กแล้วมันคืออะไรครับมันคือ Wall Street แต่ว่าวันนี้ Wall Street ขอปิดตาข้างนึงนะครับไปเอาเรื่องของมาตรการการเงินการคลังสาธารณสุขนะครับมาใช้ในเป็นธีมของการลงทุนแต่ว่าสังเกตดูนะสุดท้ายเนี่ยพอตัวเลขมันออกมาจริงๆอ่ะนะครับ เรียกว่านิวยอร์กก็ไม่ไหว Wall Street ก็ต้องยอมนะครับวันศุกร์เนี่ยตลาดหุ้นดาวโจนส์ก็ติดลบไป สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นนะครับสรุป สี่ ประเด็นของสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือในเชิงของเทคนิคกราฟนะถือว่าปิดสวยเลยปิดจ่อที่แนวต้านนะครับในเชิงของการข่าวนะครับข่าวร้ายทางด้านปัจจัยพื้นฐานสะท้อนเข้าไปในราคา SET Index หมดแล้วทุบก็ทุบไม่ลงเพราะงั้นมันก็เลยเหวี่ยงตัวอยู่ในกรอบที่เรามองไว้ก็คือ เก้าร้อยหกสิบเก้า จนถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ นะครับประเด็นที่สามคือเรื่อง Fund Flow Fund Flow ค่อนข้างดีนะครับนักลงทุนสถาบันเข้ามาช่วยตลาดนะครับแม้ว่ามันอาจจะเป็น Fund Flow ชั่วคราวจากเรื่องของ Windows Dressing นะครับแล้วก็อันที่สี่คือประเด็นข่าวต่างประเทศนะครับตลาดนักลงทุนเลือกเอาข่าวดีมาใช้นะครับมองข้ามข่าวร้ายไปก่อนแต่สุดท้ายข่าวร้ายมันก็มานะต้องไม่ลืมนะจ๊ะงั้นในภาพรวมเนี่ยเซ็ตก็ถือว่าโอเคเลยนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ แต่สิ่งที่ไม่ค่อยโอเคนะครับคือการเคลื่อนไหวเป็นรายตัวนะครับต้องยอมรับว่าหุ้นหลายๆตัวเนี่ยเคลื่อนไหวไม่เป็นธรรมชาติเลยนะครับก็มันเป็นอิทธิพลมาจากเรื่องของ Windows Dressing อย่างที่เพื่อนๆทราบใช่ไหมครับ หุ้นหลายตัวนะข่าวร้ายเข้ามาเต็มๆเลยแต่หุ้นมันก็ขึ้นนะอันนี้ก็ต้องยอมนะครับแต่ถ้าเกิดจะดูเนี่ยมันจะมีอยู่กลุ่มหนึ่งที่ผมว่ามันมันมีเหตุมีผลในการเคลื่อนไหวของมันนะครับก็คือกลุ่มของ Finance นะครับหลังจากธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยสุดท้ายก็ออกเกณฑ์มานะคือตอนแรกคนกลัวมากว่าแบงก์ชาติเนี่ยจะมาควบคุมเรื่องของเพดานดอกเบี้ยการการชาร์จลูกค้าของกลุ่ม Finance อยู่แล้วนะครับแต่ปรากฏว่าสิ่งที่แบงก์ชาติทำออกมาคือไม่แตะดอกเบี้ยนะอันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ว่าให้ช่วยในเรื่องของการยืดนะครับการเลื่อนนะครับลูกค้าในการจ่ายเงินต้นนะครับเพราะฉะนั้นมันกลายเลยมันเลยเสมือนเป็นข่าวดีของกลุ่ม Finance เลยนะครับคือยิ่งลูกค้าจ่ายเงินต้นช้าเท่าไหร่จ่ายนานเท่าไหร่ใช้เวลานานเท่าไหร่นะนะเวลาในการเก็บดอกเบี้ยนะครับซึ่งเป็นรายรับของกลุ่ม Finance มันก็จะยิ่งยาวขึ้นเรื่อยๆนะครับกลายเป็นข่าวดีเลยสังเกตหุ้นหลายๆตัวเนี่ย perform ดีมากๆนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีนะต้องไม่ลืมนะว่า เอ็น พี แอล ยังคงเป็นความน่ากังวลอยู่นะครับคือต่อให้เลื่อนได้นะครับยืดได้แต่ถ้าสุดท้ายนะครับลูกค้าเหล่านั้นอ่ะกลับมาเป็น เอ็น พี แอล ปุ๊บน่ะ ความซวยมันก็จะเกิดขึ้นอยู่ดีนะครับคราวนี้พอไปดูกลุ่ม Finance นะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าเคลื่อนไหวโอเคอย่างที่บอกนะครับ เอ็ม ที ซี นะครับเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ จากจุดต่ำสุดในสัปดาห์ที่แล้วนะครับสวัสด์บวกมา ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับบัตรเครดิตกรุงไทยนะครับบวกมา สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับบัตร อีออน เนี่ยบวกมา หกเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆสังเกตไหมนะครับกลุ่ม Finance ที่ไม่มีหลักประกันคือบัตรเครดิตนะครับ เค ที ซี กับ อีออน ขึ้นมาแค่ หกถึงสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่ตัวที่มันมีหลักประกันอย่างตัวของ เอ็ม ที ซี สวัสดิ์ขึ้นมาคนละประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเรื่องนี้มาเป็นการสะท้อนชัดเจนเลยว่าโอเคนะครับเกณฑ์ที่แบงก์ชาติออกมามันไม่ได้รุนแรงอย่างที่ตลาดคิดหุ้นกลุ่มนี้มันก็ขึ้นมาได้แต่สังเกตการขึ้นดูกลุ่มที่ไม่มีหลักประกันขึ้นได้น้อยกว่าบัตรเครดิตขึ้นน้อยกว่านะครับกลุ่มที่มีหลักประกันขึ้นมากกว่าอันนี้มันเป็นการสะท้อนว่าตลาดก็ยังคงกลัวว่า เอ็น พี แอล มันอาจจะเกิดขึ้นเพราะงั้นถ้าเกิด เอ็น พี แอล มันเกิดขึ้นไอ้คนที่ไม่มีหลักประกันอ่ะเจ็บหนักกว่าคนที่มีหลักประกันไงครับ ส่วนในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีประเด็นอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับอันที่หนึ่งก็คือเรื่องของสหรัฐนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยคุณทรัมป์นะครับหลังจากสภาเขาโหวตยกมือผ่านกันแล้วนะครับก็ลงนามนะครับตัวของกฎหมายนะครับเรื่องของการช่วยเหลือนะครับประชาชนด้วยมาตรการการคลังเนี่ยสองล้านล้านเหรียญสหรัฐก็เงินจะมาแล้วนะครับ ประเด็นที่สองนะครับท่านผู้ว่าอัศวินขวัญเมืองนะครับของกทมเนี่ยก็มีการขยายเวลานะครับในการปิดสถานบันเทิงสถานศึกษานะครับถ้าเพื่อนๆจำได้ของเดิมเนี่ยเขาปิดสิบสี่วันใช่ไหมจะไปจบประมาณสักสิ้นเดือนมีนานะครับตอนนี้แกขยายไปอีกแล้วนะเป็นสามสิบเมษาเลยนะครับแกก็บอกว่าจะได้ตรงกับตัวของพรกฉุกเฉินนะซึ่งเขาเริ่มวันที่ยี่สิบหกมีนานะครับไปจบที่สามสิบเมษายนนะจะได้ตรงจบตรงๆกันนะครับแล้วก็ท่านอัศวินก็ได้เพิ่มนะครับพื้นที่ในการปิดอีกไม่ว่าจะเป็นสนามเด็กเล่นสนุกเกอร์ห้องประชุมเนอร์เซอรี่นะครับแล้วก็พิพิธภัณฑ์นะครับแล้วก็มีการยกเว้นนะครับร้านอาหารในโรงพยาบาลนะครับหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องกับการทำพาสปอร์ตนะครับแต่มีอันนึงที่ผมงงนะอยากรู้เหมือนกันว่าแกยกเว้นร้านดอกไม้ในตลาดสดด้วยเอออยากรู้ทำไมถึงเป็นร้านดอกไม้นะครับใครรู้ช่วยบอกทีนะครับ แต่ความดีงามอันนึงนะที่ท่านอุตส่าห์เขียนไว้ในเพจของท่านนะท่านก็บอกว่าหากดีขึ้นอาจเปลี่ยนแปลงได้ครับอ่ะอย่างน้อยก็อาจจะเริ่มมีความหวังนะว่าเอออาจที่เลื่อนไปวันที่สามสิบอ่ะก็แค่เอาให้มันตรงๆกับกันกับพรกฉุกเฉินนะแต่ถ้าดีขึ้นก็อาจจะขยับเข้ามาก็ได้ก็อย่างน้อยก็ยังมีความหวังให้กับพวกเราบ้างนะครับ เรื่องที่สามนะครับประเด็นของสงครามราคาน้ำมันก็ยังคงไม่จบใช่ไหมฮะอย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่ามันเปรียบเสมือนตัวขาตั้งกล้องไงมันมีอยู่สามขานะครับสหรัฐรัสเซียซาอุนะครับแล้วไอ้ขาตั้งกล้องใบเนี้ยอันเนี้ยนะฮะ อ่ามันถูกยึดโยงกันด้วยผลประโยชน์เป็นที่ตั้งนะครับเพราะฉะนั้นต่างคนต่างเอาผลประโยชน์เป็นที่ตั้งนะนะครับจะให้มันยอมกันง่ายๆนะผมว่าก็คงยากนะครับซึ่งปรากฏว่าวันศุกร์เนี่ยสัญญาณมันก็สะท้อนออกมาว่ายังคุยกันไม่จบเลยนะครับก็เลยทำให้ตัวของราคาน้ำมันเนี่ยปรับตัวกันลงไป สามเปอร์เซ็นต์ เมื่อวันศุกร์นะครับ ส่วนประเด็นที่สี่นะครับก็คือเรื่องของผู้ติดเชื้อใหม่ของสหรัฐนี่แหละครับอย่างที่บอกคือว่าเมื่อวันเสาร์เนี่ยก็ออกมา หนึ่งหมื่นเก้าพัน คนใช่ไหมครับก็แซงประเทศจีนเป็นอันดับหนึ่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งสุดท้ายเห็นไหมอย่างที่บอกคือจันทร์อังคารพุธพฤหัสนะครับดาวโจนส์ปิดตาข้างนึงนะครับเอาเรื่องของมาตรการการเงินการคลังเป็นที่ตั้งนะครับก็เล่นขึ้นมานะครับสุดท้ายพอวันศุกร์ตัวเลขมันออกมานักลงทุนบอกไม่ไหวแล้วเจอหมื่นกว่าคนแบบนี้แม่งต้องยอมนะครับดาวโจนส์เมื่อวันศุกร์ก็เลยลบไป สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับลบไปเก้า ร้อยสิบห้า จุดนะครับแล้วก็มีประเด็นที่เพิ่มเติมเข้ามาคือเรื่องของดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคของสหรัฐเนี่ยก็ลดต่ำลงนะครับต่ำเรียกว่าต่ำสุดในรอบสามปีเลยทีเดียวนะครับ เอาละครับคราวนี้ในสัปดาห์หน้านะครับจะเจออะไรกันบ้างนะครับอันที่หนึ่งที่น่าสนใจก็คือประเทศจีนนะครับจะมีการประกาศตัวเลขนะครับดัชนีของผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อนะครับซึ่งเราเรียกกันว่า พี เอ็ม ไอ นะครับโดยเฉพาะในฝั่งของการผลิตนะครับก็คือ พี เอ็ม ไอ Manufacturing นะครับซึ่งความน่าสนใจมันอยู่ที่ว่านะครับตอนเดือนกุมภาพันธ์นะครับตอนที่จีนเขาปิดประเทศนะเมืองอู่ฮั่นอะไรกันต่างๆนะดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตเนี่ยลงมาเหลือเพียงแค่ สามสิบห้าจุดเจ็ด อันนี้ก็ต้องยอมรับปิดโรงงาน พี เอ็ม ไอ ไงมันก็ต้องลงอยู่แล้วนะครับคราวนี้ในเดือนมีนาที่กำลังจะประกาศนะครับเขาคาดการว่านะครับ พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตของจีนเนี่ยจะฟื้นขึ้นนะครับจาก สามสิบห้าจุดเจ็ด เป็น สี่สิบห้าจุดศูนย์ อ่านะครับเขาคิดว่าจีนจะฟื้นขึ้นแล้วนะครับแล้วก็ปรากฏว่าเมื่อวันศุกร์นะที่ ยี่สิบหก ก็มีข่าวหนึ่งน่าสนใจที่เอามาเสริมเรื่องนี้นะเพื่อนๆรู้รู้ไหมปรากฏว่าบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านโทรคมนาคมของจีนก็คือหัวเว่ยนะครับปรากฏว่าระหว่างที่พวกเราเนี่ยกำลังมึนๆกับเรื่องโคโรนาเฮ้ยเอาไงดีติดเท่าไหร่แล้วนะครับจีนเองอ่ะเขาคุมคนป่วยได้มานานแล้วแล้วก็กำลังกลับมาผลิตนะครับปรากฏว่าหัวเว่ยเนี่ยเปิดตัวแล้วจ้านะครับมือถือสมาร์ทโฟนรุ่น พี สี่สิบ นะครับเปิดตัวแล้วนะครับคือไม่สนใจโลกเลยโลกเป็นไงไม่รู้แหละ เอาละกูเปิดตัวแล้ว พี สี่สิบ นะครับผมเข้าไปดูสเปคนี้โอ้โหขนลุกเลยนะครับโอ้โหเขาบอกว่าถ่ายรูปสวยมาก โฟร์ เค ดูแล้วก็เออเฮ้ยมันดูดีจังเลยนะดูดูใช้ได้เลยแต่ว่าอันนี้มันเป็นการสะท้อนอีกมุมนึงคือว่าจีนน่ะนะครับตอนนี้พร้อมแล้วนะครับที่จะกลับกลับมาละในเรื่องของการผลิตการบริโภคอะไรต่างๆแต่ว่าอีกอันนึงก็ต้องไม่ลืมว่าคู่ค้าเขาอะยังอาการหนักอยู่ทั้งยุโรปเองสหรัฐเองแต่ว่าการที่จีนแสดงออกในลักษณะนี้นะครับผมคิดว่าเขาก็ เขาน่าจะเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างว่าสุดท้ายอ่ะนะครับถ้ามันจริงจังอ่ะมันน่าจะคุมได้นะครับซึ่งถ้าย้อนไปนะครับอย่างที่วันศุกร์จะเห็นไหมว่าทางสีเจี้ยนผิงเองนะครับทางคุณทรัมป์เองก็เริ่มคุยสายตรงหากันจะเริ่มช่วยเหลือกันละเพราะงั้นผมว่าสิ่งที่จีนทำแบบเนี้ยมันเริ่มสะท้อนว่าเฮ้ยมันมีแสงสว่างบางสิ่งบางอย่างนะจีนถึงกล้าเปิดตัวหัวเว่ย พี สี่สิบ แบบนี้ซึ่งราคาไม่ได้ถูกนะครับราคา สองหมื่นแปดพัน นะครับตัวตัวตัวต่ำสุดนะตัวท็อปนี่ล่อไป ห้าหมื่น นะครับเพราะงั้นผมว่าจีน เห็นสัญญาณบางอย่างนะครับถึงถึงทำในลักษณะนี้ลองจับตากันดูไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนประเด็นที่สองในสัปดาห์หน้านะครับก็จะของฝั่งบ้านเรานะก็จะมีการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อนะครับเดือนกุมภาพันธ์นะเงินเฟ้อเราอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเดือนมีนาเนี่ยคาดการณ์กันว่าจะอยู่ประมาณสัก ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด เออนะครับคือถ้าเป็นบวกแบบนี้มันก็เฟ้ออ่อนๆไงคือถ้าติดลบพูดง่ายว่าเป็นเงินฝืดนะครับเพราะงั้นตอนนี้ยังเป็นภาพของเงินเฟ้ออยู่นะนะครับแต่ว่าผมแนะว่าในอารมณ์ของผู้บริโภคตัวนี้ ฝืดไปเรียบร้อยแล้วนะครับเรียกว่าไม่กล้าใช้เงินนะครับประเด็นที่สามนะครับข้ามมาที่ฝั่งสหรัฐบ้างนะครับสหรัฐก็ประกาศ พี เอ็ม ไอ เหมือนกันนะครับ พี เอ็ม ไอ ของสหรัฐนะครับ คาดว่านะครับจะออกมาที่ สี่สิบเก้าจุดสอง ซึ่งนะครับเดือนมีนาเนี่ยพอๆกับเดือนกุมภาเลย สี่สิบเก้าจุดสอง เออนะครับแล้วก็จะมีการประกาศดุลการค้านะฮะ นำเข้าส่งออกด้วยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่อยากจะบอกเพื่อนๆคือ ถ้าเห็นตัวเลขของอเมริกามันไม่ได้เลวลงไปเนี่ยอย่าเพิ่งไปตีความว่าสหรัฐมันเอาอยู่นะนะครับต้องไม่ลืมว่าเรื่องของการติดเชื้อสหรัฐเนี่ยมันเพิ่งเข้ามาตอนประมาณสัก กลางเดือนมีนาค่อนไปทางปลายเดือนด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเลขที่เราจะเห็นของสหรัฐในเดือนมีนาในเชิงของการผลิตอะไรต่างๆเนี่ยผมว่ามันยังไม่ใช่เป็นตัวเลขที่สะท้อนความเป็นจริงนะว่าเขาได้รับความเสียหายขนาดไหนเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งตีความในเชิงบวกนะแต่ว่ามันจะมีไอ้พวกตัวเลขในลักษณะของ sentiment นะครับในเรื่องของแรงงานเนี่ยอันเนี้ยท่านเพื่อนตามดูจะเห็นว่ามันไปเรียบร้อยแล้วไงนะครับอย่างเช่นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานครั้งแรกเนี่ยจาก สองแสนแปดหมื่น ล่อไปสามล้านสองนะอันเนี้ยเรื่องแรงงานไปแล้วนะครับเรื่องของ sentiment นะครับความเชื่อมั่นผู้บริโภคไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าตลาดของ sentiment ตลาดของแรงงานอ่ะมันจะเคลื่อนไหวเร็วกว่าตัวเลขในเชิงของการผลิตและการส่งออกนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขอเมริกาถ้าสัปดาห์นี้ออกมาโอเคเนี่ยอย่าเพิ่งไปตีความว่าเอาอยู่นะมันยังแค่เพิ่งเริ่มต้นนะจ๊ะ เอาละครับคราวนี้กลับมาบ้านเราบ้างนะครับสัปดาห์หน้าเอายังไงดีนะครับถ้าดูกราฟแท่งเทียนนะครับอย่างที่บอกกลับไปดูนะจะเห็นว่ามันเป็นแท่งเทียนที่ยกจุดต่ำสุดขึ้นสี่วันติดเลยนะครับในขณะที่ด้านบนอ่ะมันกระแทก หนึ่งพันหนึ่งร้อยสาม วันเลยพุธพฤหัสศุกร์นะครับแล้วศุกร์เนี่ย อ่าพุธพฤหัสไม่ผ่านแต่ศุกร์ผ่านผ่านไปแป๊บนึงสุดท้ายลงมาปิดที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับเพราะฉะนั้นภาพใน pattern ลักษณะนี้ในเชิงของเทคนิคนะคือมันจะต้องเลือกทางละไม่ขึ้นก็ลงนะครับเพราะฉะนั้นวันจันทร์เนี่ยนะครับบอกได้เลยว่าเป็นวันที่สำคัญมากในการกำหนดทิศทางของ SET Index นะครับเพราะฉะนั้นคนที่เล่นระยะสั้นวันจันทร์พลาดไม่ได้คุณต้องเฝ้าตลาดเช่นเดียวกันนะครับสำหรับนักทุนระยะกลางหรือยาววันจันทร์พลาดไม่ได้เช่นกันคุณต้องเฝ้าตลาดเพราะฉะนั้นวันจันทร์นะครับทุกคน work from home ใช่ไหมอย่าลืม trade from home ด้วยนะครับนั่งเฝ้ากันนะครับอ่าคราวนี้ถามว่าสัปดาห์หน้านะครับอะไรจะเป็นตัวกำหนดว่ามันจะเลือกทางขึ้นหรือเลือกทางลงนะครับอันที่หนึ่งก็คือก็ต้องยอมรับว่าเรื่อง Windows Dressing เนี่ยนะครับผมเข้าใจว่ามันทยอยจบลงแล้วนะนะครับคือจะจะจะย้ำนะครับเรื่อง Windows Dressing ที่กองทุนเขาทำนะไม่จำเป็นจะต้องทำวันสุดท้ายของไตรมาสนะครับก็คือวันที่สามสิบเอ็ดมีนาไม่จำเป็นนะคือทุกกองก็รู้กันหมดว่าทุกคนต้องทำ Windows Dressing ในช่วงของตลาดมันแย่ๆ เอ็น เอ วี พังๆอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องเอาใจผู้ถือหน่วยลงทุนหน่อยนะครับเพราะฉะนั้น บางคนทำจบตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วนะยี่สิบเจ็ดก็ทำแล้วยี่สิบแปดทำแล้วยี่สิบเก้าทำแล้วบางกองจบไปเรียบร้อยแล้วนะแต่บางกองยังไม่จบเพราะฉะนั้นประเด็นของ Windows Dressing อ่ะผมเดาว่านะมันจะเบาลงละนะครับผมว่าถ้าผมเป็น Fund Manager นะผมเลือกทำแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วผมไม่มาทำวันสุดท้ายเพราะว่าถ้าทำวันสุดท้ายโดนปาใส่หัวแน่นอนนะครับอันนี้อันนี้ประเด็นที่หนึ่งนะครับมันประเด็นของ Windows Dressing เชื่อว่าทยอยจบแล้วนะครับ ประเด็นที่สองนะครับอะไรจะกำหนดทิศทางนะครับผมก็ว่าเรื่องของตัวเลขผู้ติดเชื้อนี่แหละนะครับซึ่งตอนนี้ผมอัดอยู่นะสาธารณสุขยังไม่ประกาศนะแต่ผมเดาเดาเลยนะครับผมเดาว่าหนึ่งร้อยบวกลบนี่แหละนะครับเชื่อว่าทางการพยายามจะคุมตัวเลขนี้ให้ได้นะไม่รู้ตัวเลขจริงเป็นยังไงนะแต่ไงตัวเลขประกาศมันต้องอยู่ตรงนี้แหละนะครับเอาไว้ก่อนนะครับเพราะงั้นก็เฝ้าดูนะครับคืออ่าตอนนี้ตัวเลขถ้ามันยังเป็นบวกลบหนึ่งร้อยเนี่ยนะครับมันก็เป็นลักษณะที่ยังไม่ได้ แย่ขึ้นและก็ยังไม่ได้ดีขึ้นมันก็เป็นลักษณะของการไซด์เวย์นะครับส่วนประเด็นที่สามนะครับที่จะผลักดันตลาดหรือขึ้นหรือลงเนี่ยนะครับก็มองเป็นเรื่องของข่าวนะครับจากต่างประเทศนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่านะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาเราใช้ข่าวดีของสหรัฐไปหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น คิว อี Unlimit ไม่ว่าจะเป็นมาตรการการคลังสองล้านล้านเหรียญสหรัฐนะครับเพราะงั้นสัปดาห์นี้นะครับข่าวบวกๆจากต่างประเทศ ช่วยกันคิดหน่อยจะมีอะไรไหมนะครับตัวเลข พี เอ็ม ไอ ก็ไม่ใช่เป็นตัวเลขที่สะท้อนความเป็นจริงตอนนี้มันเป็นเรื่องในอดีตนึกออกไหม เพราะฉะนั้นข่าวดีต่างประเทศนะครับคิดว่าไม่น่าจะมีแล้วถูกใช้ไปหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเลยจะต้องบอกตรงๆว่าสัปดาห์หน้าเป็นสัปดาห์ที่ยากมากนะครับเพราะ Windows Dressing ก็จบไปแล้วข่าวผู้ติดเชื้อในไทยก็คงจะบวกลบหนึ่งร้อยตรงนี้แหละนะครับก็คงจะไม่ได้ส่งผลอะไรกับตลาดมากนักนะครับข่าวของสหรัฐก็ใช้กันไปหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้าเนี่ยพูดตรงไม่รู้ว่าจะขึ้นลงแหละแต่ว่าบนในภาพของแพทเทิร์นนะฮะถ้าเชื่อเทคนิค ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันควรจะต้องเลือกทางสักทางหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นกลับมาที่แผนเดิมของเรานะครับแท่งเทียนที่ผมให้ไว้คือแท่งเทียนวันศุกร์ที่สิบสามฝันหวานเนี่ยนะครับกรอบของเราคือด้านล่างคือเก้าหกเก้า กรอบบนคือหนึ่งหนึ่งหกสี่นะครับเพราะฉะนั้นบนสถานการณ์ที่สัปดาห์หน้า นะครับเท่าที่ดูไม่น่าจะมีข่าวอะไรใหญ่ๆในเชิงพื้นฐานเข้ามานะครับนอกจากเรื่องของการติดเชื้อที่มันเซอร์ไพรส์นะ ดัชนีน่าจะยังคง sideway อยู่ในกรอบเนี่ยนะฮะเก้าหกเก้าถึงหนึ่งหนึ่งหกสี่ นะครับมันมีเรื่องดีงามเพียงแค่หนึ่งเรื่องคือสถานการณ์ในภาพระยะสั้นน่ะมันไม่แย่ลงนึกออกไหมมันยังไม่แย่ลงตอนนี้เรายังเห็นการติดเชื้อแล้ววันละหนึ่งร้อยคนบวกลบใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นบนระยะสั้นเนี่ยมันยังไม่ได้แย่ลงไปขนาดนั้นเพราะฉะนั้นไอ้เก้าหกเก้าเนี่ย มันก็เลยทำให้ค่อนข้างมั่นใจมากขึ้นว่าในระยะสั้นน่ะเอาอยู่นะครับเพราะงั้นการเทรดเนี่ยก็ยังคงเทรดง่ายนะถ้ามันยังเป็นสถานการณ์แบบนี้นะนะครับใกล้ๆ หนึ่งพัน ซื้อได้นะครับแล้วขึ้นไปที่กรอบหนึ่งหนึ่งหกสี่ถ้าไม่มีอะไรใหม่ๆใหญ่ๆแรงพอเนี่ยก็น่าจะทำกำไรอยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่เป็นนักลงทุนระยะกลางหรือยาวนะครับยังคงใช้สูตรเดิมนะครับหลังสงกรานต์จนถึงกลางเดือนพฤษภาคมทุกอย่างควรจะดีขึ้นเพราะว่าช่วงนั้นอ่ะมันกำลังเป็นช่วงครบสองเดือนนะครับหลังจากประเทศเราเนี่ยเจอวิกฤตตัวของโคโรนาไวรัสนะครับซึ่งถ้าเกิดภายในกลางเดือนพฤษภามันเอาอยู่นะครับแปลว่าสภาพคล่องนะครับของผู้ประกอบการยังพอ เอาอยู่มันจะพอเลี้ยงตัวได้ไม่เกิด เอ็น พี แอล แล้วก็ไม่ลามไปหาสถาบันการเงินนะครับเพราะงั้นระยะกลางกับยาวนะครับผมเข้าใจว่าตอนนี้เพื่อนๆเนี่ยมีหุ้นอยู่ประมาณสัก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ในพอร์ตละนะครับหลังจากที่ชวนหวดหุ้นกันไปตอนวันที่สิบเก้ามีนานะครับตอนนั้นก็คิดว่าแถวๆสักทุนเราน่าจะอยู่มาสัก หนึ่งพัน กับ สามสิบ จุดนะครับเพราะงั้นตอนนี้ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ในพอร์ตนะครับทุนประมาณ หนึ่งพัน กับ สามสิบ จุดตอนนี้เรามีกำไรหมดละนะครับเพียงแต่ว่าเรารอว่าช่วงหลังสงกรานต์จะถึงกลางพฤษภามันดีขึ้นไหมถ้ามันดีขึ้นเราจะซื้อหุ้นเพิ่มถ้ามันไม่ดีนะครับมันมีความเสี่ยงว่าจะลามปามไปเรื่องของสภาพคล่อง เอ็น พี แอล แล้วก็สถาบันการเงินตรงนั้นเราอาจจะใช้เป็นจุด exit หรือทำกำไรก็ได้นะครับมันรอดูอีกนิดนึงนักลงทุนระยะกลางและยาวนะครับ เอาละครับก็คงจะครบถ้วนนะครับตอนนี้ก็เวลา สิบโมงห้าสิบห้า นะผมก็ยังไม่เห็นตัวเลขของสาธารณสุขนะแต่ขี้เกียจรอละหวดไปเลยละกันนะครับก็เล่ามาเลยละกันจะได้ไปทำมาหากินอย่างอื่นต่อนะครับก็สุดท้ายนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่อุตส่าห์ติดตามครับแล้วก็เข้าไปชมคลิปครับรายการ Stock ไอ โอ ล่าสุดเนี่ยปรากฏว่าเป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อเงินปันผลนะเล่นหุ้นปันผลยังไงไม่ให้แพ้แล้วก็ไม่ติดกับดัก เอ็กซ์ ดี นะครับก็ได้รับการตอบรับดีมากเลยโอ้โหคนดูกันถล่มทลายเลยนะเร็วกว่าที่คิดไว้เยอะนะครับก็ยังไงฝากเพื่อนๆและกันหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับแล้วถ้าเกิดใครอยากให้สอนเรื่องอะไรนะก็สามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างของ YouTube ได้เลยนะครับแล้วถ้ามีเวลาจะค่อยๆทยอยออกคลิปมาเรื่อยๆนะครับรายการ Stock ไอ โอ เนี่ยจะออกคลิปทุกๆเช้าวันเสาร์นะครับสายๆนะครับเพื่อนๆจะได้มีเวลาเอาไปศึกษาหาความรู้กันนะครับช่วงนี้ทำงานที่บ้านเทรดที่บ้านก็อย่าลืมหาความรู้ที่บ้านด้วยแล้วกันนะครับเอาละครับวันนี้ครบถ้วนนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับถ้าเกิดอยากจะเป็นกำลังใจให้กับน้าแดงนะครับก็ทำได้สามช่องทางเหมือนเดิมนะครับหนึ่งคือการบริจาคหรือว่า Donate นะครับดูรายละเอียดได้ด้านล่างของ YouTube นะครับหรือการกด Subscribe นะครับตลาด วาย Podcast บน YouTube หรือกดไลค์ที่ Facebook Fanpage น้าแดงคุยกับนักลงทุนก็ได้นะครับหรือช่องทางที่สามครับแนะนำให้เพื่อนๆที่คุณรักได้รู้จักรายการของผมก็จะเป็นพระคุณยิ่งๆนะครับเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนครับเจอกันวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ